สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ เป็นรถ Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า V Plus นะคะคันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ รถสภาพใหม่ๆ สภาพสวยๆเลยนะคะ Honda Jazz ของเรานะนานๆจะเข้ามาทีนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นโฉมหน้าสวยๆเลยนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ตรงโลโก้นะคะก็เป็นเส้นสีดำเงาเงายาวๆเลย ด้านบนเป็นเส้นโครเมียมนะคะ กระจังนะคะจะได้เป็นแบบรังผึ้งนะคะ สวยๆเลยตัดขอบด้วยเส้นโครเมียมนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะมีไฟ daylight ติดตั้งมาให้สวยงามเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ น็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ยางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ อ่ะ นี่นะ ยางปี สองพันยี่สิบ ใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ ก็สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สวยๆเลยนะในส่วนของไฟเลี้ยวคันนี้นะคะ ก็จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ ได้เป็นรถสีเทาดำสวยๆเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์ของรถ Honda นะคะ เขาก็จะมีรอยเว้ารอยโค้งนะคะ ตรงด้านข้างประตูนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็ดีไซน์มาหรูหรานะคะโฉบเฉี่ยวสวยงามเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ติดมาสี่บานประตูเลยนะคะ นี่ของแจ๊สนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ของ Honda นะคะ ติดอยู่นะคะ กระจกเดิมแท้แน่นอน ติดฟิล์มดำมาให้รอบคันเลยนะคะ คันนี้นะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ รับประกันรถที่เรานะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz นะ ไฟด้านท้ายดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ แล้วก็คันนี้นะคะได้ในส่วนของชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะมีกล้องมองหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กล้องถอยหลังนะ แล้วก็ตรงประตูด้านหลังนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยคิ้วโครเมียมสวยงามนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวเรฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ด้านบนเห็นเด่นชัดเลยนะคะ คันนี้นะ เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่มีเจ้าของลูกค้าที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แแปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ อย่ามัวรีรอนะคะ รถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ เซลล์ของเรามีประมาณ สามสิบ คนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำสวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีเทาๆนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะ คันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็เขามีในส่วนของที่วางแก้วนะคะ ตรงด้านข้างคนขับให้ด้วยนะคะ คันนี้นะจะได้เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ได้เป็นจอสัมผัสนะคะ แอร์ออโต้นะคะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันหน่อยนะคะ อ่า คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่ กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะ แอร์ออโต้หน้าจอสัมผัส โอ้โห พอสตาร์ทมานี่สวยๆเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ แล้วก็คันนี้นะคะ เขาก็ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงเลยนะคะ เป็นแบบอัตโนมือนะคะ เบาะหนังก็ไม่มีรอยเหี่ยวรอยขาดรอยย่นเลยนะคะ เบาะเต่งๆตึงๆเลยนะคะ ได้ในส่วนของพรมนะคะ พรมสีดำด้ายสีแดงนะ เดี๋ยวอันนี้เราทำความสะอาดให้ใหม่นะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอน ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับรายละเอียดด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารคันนี้ก็เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับพับลงได้นะคะ นอนราบได้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ มีช่องวางแก้วด้านหลังให้หนึ่งช่องนะคะ กระเป๋าจิงโจ้สองใบนะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวลองพับเบาะกันดูนะคะ ก็ เบาะนะก็ดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า เขาก็จะพับลงเลยอ่า คันนี้เขาติดพรมกระดุมมาให้สวยๆเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เดี๋ยวเราไปเปิดประตูด้านหลังดูกันดีกว่านะคะ นี่นะคะสำหรับด้านหลังก็กว้างๆกันเลยนะคะ มีในส่วนของถาดท้ายให้ด้วยนะคะ แต่ว่าคันนี้สวยเลยนะคะ ในส่วนของพรมกระดุมเขานะเขาติดตั้งมาให้หมดเลยนะคะ เบาะอ่าลองพับอีกฝั่งหนึ่งลงไปนะ เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้นะคะ หรือว่าลูกค้าออกทริป นะคะ ตามป่าตามเขากลางเต็นท์นะคะ สามารถเนี่ยเอาที่นอนเป่าลมนะคะ มาวางได้เลยนะคะ เพราะว่าเบาะนะคะ เวลาเขาพับนะเขาพับได้ลงไปแบบเป็นแนวเดียวกันเลยนะคะ กว้างๆเลยนะคะ คันนี้รถแฮชแบ็กห้าประตูน่าสนใจมากๆเลยนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ เดิมๆเลย รอยตะเข็บรอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ด้านล่างเขามีอะไรมาให้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดด้านล่างดูกันหน่อยนะ อ่า คันนี้นะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ด้านล่าง อึ๊บ อ่า นี่นะคะ เขาก็มีล้ออะไหล่ให้อยู่ครบนะคะ อุปกรณ์แม่แรงล้ออะไหล่อยู่ครบเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ใสๆ สวยๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องยนต์แห้งๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ของเรานะ เครื่องเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานก็มีให้เห็นเด่นชัดอยู่เลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ คันนี้นะสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นรถห้าประตูสวยๆเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz นะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus นะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ รถสีเทาดำสภาพสวยๆคันนี้นะคะ รีบมาจับมาจองได้เลยนะคะ รถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพูดคุยกันก่อนได้นะคะ แล้วก็นะคะ ลูกค้าที่ออกรถนะคะ เรามีบริการฉุกเฉินให้ฟรี หนึ่ง ปีควบคุม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เข้ามาดูรถทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ